ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยื่นแขนไปด้านข้าง ยืนขึ้นเท้าชิดน้อมตัวลงยืนขึ้น น้อมตัวพนมมือ ว่าตามอุกาสะ
กาสะ
วันทามิภันเต
วันทามิภันเต
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตถเมภันเต
ขมัตถเมภันเต
มะยากตัง
มะยากตัง
ปุญญังสามินา
ปุญญังสามินา
อนุโมทิตพัง
อนุโมทิตพัง
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญังไมหัง
ปุญญังไมหัง
ทาตพัง
ทาตพัง
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อุกาสะ
อุกาสะ
การุญญัง
การุญญัง
กัตตวา
กัตตวา
ปัพพัชชัง
ปัพพัชชัง
เอทเมภันเต
เอทเมภันเต
เอาลง ค่อยๆขยับเข้าไป ว่าตามอหังภันเต
อหังภันเต
ปัพพัชชัง
ปัพพัชชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปี
อหังภันเต
อหังภันเต
ปัพพัชชัง
ปัพพัชชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปี
อหังภันเต
อหังภันเต
ปัพพัชชัง
ปัพพัชชัง
ยาจานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจฉิ
กรณัตถายะ
กรณัตถายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
พะเหตวา
พะเหตวา
ปัพพาเชถะ
ปัพพาเชถะ
มังภันเต
มังภันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
เพราะทางจะอุปชฌาย์ พนมมือแล้วว่าตามสัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจฉิ
กรณัตถายะ
กรณัตถายะ
เอตัง
เอตัง
กาสาวัง
กาสาวัง
ทัตวา
ทัตวา
ปัพพาเชถะ
ปัพพาเชถะ
มังภันเต
มังภันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจฉิ
กรณัตถายะ
พร้อมด้วยนางป่า เพื่อให้องค์ต่อไป คิดเข้ากล่าวคำขอบรรพชาอุปสมบทในถ้ำกลางวันแล้ว ที่จะมีอายุยืนยาวมาจนถึงวันอุปสมบทนี้ก็ใช่ว่าเป็นเรื่องง่าย และที่สำคัญที่จะมีศรัทธาปสาทะออกบวช ยิ่งเป็นเรื่องยากใหญ่ แต่นี่เมื่อเธอพร้อมด้วยคุณสมบัติดังกล่าว ฉะนั้นแหละจงตั้งใจศึกษา ตั้งใจปฏิบัติเว้นในข้อที่พระพุทธเจ้าท่านห้าม ทำตามในข้อที่พระองค์ทรงอนุญาตด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบ การที่จะประพฤติดีปฏิบัติชอบได้นั้นต้องรับหลักการ จึงได้สอนหลักของการปฏิบัติในเบื้องต้นเรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐานในเบื้องต้นนั้นมีอยู่ห้าอย่างด้วยกัน ก่อนจะรู้เนื้อความในพระกรรมฐาน ขอเธอจะต้องบ่มให้เข้าใจเสียก่อน
มาตาเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
ออกเลย ขาออกแล้วเนี่ย ใส่ลง
เอากดยุบกดจับต้นนี้มันเข้าไป
ครับครับครับลูกพี่ครับ
สั่งขายหมด เราไปไปไปแต่งใหม่
โลกเอาขายดี เจ็ดวัน โอ้ยเจ็ดวันก็มาบูชากันอีก
ขายดีนะ อ่ะกดเลย พอไหม
ทำไมมันไม่โฟกัสวะ ครับครับครับ
เอาหมดเลย
ตอนนี้ใหม่นะตอนนี้อะไร
เก่งเก่งในออกไหม
ไม่ได้ใส่ใส่ใส่ครับเอาครับ นะครับ
เออเออผ่าน
สอง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตาม
นะโมตัสสะภะคะวะสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อะธัมมัจจริยาเวระมณี
มุสาวาทาเวระมณี
มุสาวาทาเวระมณี
กาเมสุมะมิจฉา
เวระมณี
ปา
กาตะรูปะ
ระชะตา
ละจะสะ
ปฏิฆะนา
ปัปปิฆานา
เวระมณี
เวระมณี
มานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ยกขึ้นเนี่ย
อิมานิ
เอาวางบนนี้ วางใส่ไปในแขน
เอาไม่แขน
เอากลวยอุปชามา ใส่มือ หันหลังกลับไปหาอุปชา
รู้จักหรือยังวัดมันอยู่ไหน
ไปเอา ลงมา
กูหัวจะก็มันเนี่ยทุกวัน กูเสียทุกเวลา
ถอยนิดนึงเอาปล่อยมือ ขยับไปให้ชิดบาไม่ต้องถอยเยอะ กราบลงบนบากราบเอากราบลง ว่าตามอาหังพันเต
อหังพันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อุปชาโยเม
อุปชาโยเม
พันเตโหหิ
พันเตโหหิ
อุปชาโยเม
อุปชาโยเม
พันเตโหหิ
พันเตโหหิ
เราพิจารณา ตาสัมมาตาโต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  โต ฉะนั้นจำเป็นต้องตั้งชื่อให้
วตัง กิติยาโน
ปิยาโน อามะ
อามะพันเต
อามะพันเต
อายันเตปะโต
อามะพันเต
อามะพันเต
ยังหันตต
อามะพันเต
ิ
อามะพันเต
ยังอิสระสังโฆ
อามะพันเต
อามะพันเต
กาโรพุทธกาโรยังชาตังตังสังฆมัชเชปุชันเตสันตังอาทิติวัตพังอาสันตังนาทิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังคุอโหสิเอวันตังปุชิสันติสันติเตเอวรูปาอาพาธาพุทธัง
นัตถิพันเต
คันโท
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โซโซ
นัตถิพันเต
อาปมาโร
นัตถิพันเต
มาโนโสสิอามัง
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ปูชิโสสิ
อามะพันเต
อานาโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชปโต
อามะพันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปาริปุณวิสติวโสสิ
อามะพันเต
ปาริปุณเตปัตตจีวรัง
อามะพันเต
กิมนาโมสิอะหังพันเต
อะหังพันเต
กิตติยาโนนามะ
ยาโนนามะ
โกนามะเตอุปชาโยอุปชาโยเม
อุปชาโยเม
พันเตอายสมา
พันเตอายสมา
โกวิโทนามะ
โกวิโทนามะ
เดี๋ยวเข้าไปต่อเหมือนกัน กลับลงตาม
อายังอุปราเชธัมเมตุติตวา
สุนาสิกิติยานะอายันเตสัจจการโรอุตการโรยังชาตังตังพุทธามิสันตังอาทิติวัตพังอาสันตังอาทิติวัตพังสันติเตเอวรูปาอาพาธาพุทธังนาติพันเต
นัตถิพันเต
พันโท
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปปมาโรนาตาปตานุรังกิติยาโนสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตากิติยาโนสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตาโควิเทนะอุปชาเยนะสังโฆกิติยานังอุปสัมปาเทติอายสมตาโควิเทนะอุปชาเยนะยาสายสมโตคมติกิติยานาสาอุปสัมปทาอายสมตาโควิเทนะอุปชาเยนะโสตุติอายสมตาโควิเทนะอุปชาเยนะสังโฆกิติยานังอุปสัมปาเทติอายสมตาโควิเทนะอุปชาเยนะยาสายสมโตคมติกิติยานาสาอุปสัมปทาอายสมตาโควิเทนะอุปชาเยนะโส
ควรทำ การล้างนิ้วขาดก็ใจก็ไม่ย่อมขาดจากความเป็น เดินในความเกิดแต่ถึง จงสำรวมจงระมัดระวัง
สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิอายุวันโนสุขัง พะลัง
หมดยังหมดยัง